สวัสดีกลางทุ่งนายามเย็นครับพี่น้องครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับวันนี้ ลองมา หาหนูนาดูนะครับเพราะว่ามันหนาวนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ เป็นป่าอ้อย ชาย ชายนา เอา กับเหล็กนะครับอันเก่าๆขึ้นสนิม ของน้ามาลองใส่ดูนะครับ มีไม่กี่สิบอันหรอกนะครับ นี่ครับ เป็นเหยื่อข้าวโพดกับ มันสำปะหลังนะครับ เผื่อจะได้สัก ตัวสองตัวไป ย่างกินกับเด็กๆนะครับพี่น้องครับช่วงนี้น่าจะอร่อยนะครับน่าจะมันนะครับหนูนะครับ เดี๋ยวลองใส่ไว้นะครับ เย็นนี้มาดูกัน จะมีตัวติดไหม <laughs> ไปครับ ก็ นี่นะครับ กับเหล็กของผมขึ้นสนิมอันเล็กๆ <laughs> ใส่มันสำปะหลังนะครับไม่รู้จะได้ตัวไหมนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวก็ใส่เข้าไปในป่าอ้อยนี่นะครับ อาจจะใส่ไม่กี่อันหรอกนะครับเผื่อมันได้นะครับพี่น้องครับ ก็ใส่ไว้ครบแล้วนะครับ เป็นกับดักเหล็กนะครับ หนูนา เผื่อได้ไป ปิ้งกินกับเด็กๆนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเย็นนี้ว่าจะ ได้สักตัวไหมนะครับ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าครับใส่ไปมั่วเลยนะครับ ประมาณสัก สิบอันได้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องกลับไปบ้านก่อนนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวมากครับพี่น้องครับอาจจะล้มหน่อยนะครับในกล้องนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวจริงๆครับแถวบ้านผมนะครับขอนแก่นนะครับชุมแพ โซนติดภูผาม่าน ลงไปถึงเจ็ดองศาเลยครับเมื่อเช้านะครับอืม เย็นจับใจ ก็ พี่น้องภาคอื่นถ้าเกิดอากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับไปดูกันว่าเย็นนี้เราจะได้หนูหรือเปล่านะครับไปครับ สวัสดียามคืนครับพี่น้องครับ วันนี้เราก็ มาดูกับดักที่เราวางไว้นะครับแต่ว่าพรานต้น ตามมากองข้าวหนูเมื่อช่วงค่ำๆนะครับ เก็บไปยิงมาได้หนึ่งตัวครับ นี่ครับ <laughs> ไอ้หำโต่ง <laughs> เป็นหนูท้องขาวนะครับ
เอาปัว โกงทำโกง บ่ต้องเอ็นนู่นของเขาเอ็น นู่ไอ้ห้ำโป่ง
นี่นะครับ
นู่ห้ำ
ได้หนึ่งแต้มแล้วครับวันนี้ครับ ตัวใหญ่ครับเนี่ยครับ ระดับหนูหวายกันเลยทีเดียว
นู่ไว้นะนู่ไว้ทุ่งนาเป็นนู่ไว้ปลา
หนูหวายทุ่ง
อืมไว้ทง
เดี๋ยวไปดูว่าจะเราจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับทานต้นบอกว่าเดี๋ยวมันจะมาดึกๆนะครับ ระหว่างรอหนูนะครับ <laughs> มาครับพี่น้องครับ กินของแข็งครับ หนังควายครับ
ไปเลยนะคน
หลังจากที่พรานต้นนะครับ ยิงไปหนึ่งตัว ผมก็ได้แล้วครับหนึ่งตัวเหมือนกันครับ นี่ครับ หนูอะไรไม่รู้ <laughs> แต่นี่แหละที่ผมต้องการ ตัวเล็กๆ นี่ ได้แล้วครับ หนูพุกเปล่า ให้รู้บอกด้วยนะครับ เท่านี้แหละครับกำลังอร่อยครับ ตัวเล็กไปหน่อยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปย่างกินกับเด็กๆนะครับ <laughs> ไม่พลาดครับไม่พลาด ได้แล้วหนึ่งตัว ไปครับพี่น้องครับ กลับถึงที่พำนักแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับแต้มที่สองของเรานะครับ น่าจะเป็นลูกหนูพุกนะครับ ใช่ผมไม่รู้นะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ได้ปิ้งแล้วครับ เด็กๆได้กินหนูแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราจะเอาปืนยิงปลาไปยิงหนู <laughs> เดี๋ยวไปดูนะครับ เราจะตามพรานต้นไปยิงหนูนะครับ ยิงกับพรานต้นนะครับพี่น้องครับ ได้ตัวแล้วครับ ถือไปหน่อยครับ
ตัวใหญ่มากครับ
น่ารักครับ
ผมถือนะครับ ผมถือให้ครับ นี่ครับ
ไฟมา นี่ครับหนูของเรานะครับ ตัวเบลอ
ใหญ่มากครับ
ตัวที่สองนะครับติดกับเหล็กนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับพี่น้องครับ <laughs> ได้อีกไหม ไปครับ ไม่ได้เอาไฟสปอตไลท์มาด้วยครับพี่น้องครับ เดินอีกรอบก่อนกลับบ้านนะครับ ได้ตัวเล็กตัวหนึ่งครับ กับเหล็กครับ นี่ครับ เป็นหนูอะไร หนูพุกเล็กหรือเปล่าครับ ไซส์นี้เลยนะครับ เอาไปย่างกินกับเด็กๆนะครับ เดี๋ยว หวังว่ารอบเช้าจะได้อีกสักสองสามตัวนะครับ ก็พอดีเลยนะครับกำลังอร่อยนะครับ ไปครับพี่น้องครับ อาจจะกลับบ้านนะครับ รอบนี้แล้วนะครับ ดึกแล้วนะครับ สวัสดียามเช้าอากาศหนาวๆครับพี่น้องครับ โอ้โหหนาวมาก เจ็ดแปด องศาครับแถวบ้านผมครับ โอ้โหนึกว่าอยู่บน ยอดดอย ตอนเช้าก็มาดูกับเหล็กของเรานะครับ จะมีตัวหรือเปล่า โอ้อันแรก ไม่ลั่นครับ อันสองก็ไม่ลั่นครับ แผนกล้องเร็วไปหรือเปล่า ไม่เก็บนะครับเพราะว่า อยู่ทุ่งนาของ นาผมเองนะครับ <laughs> เราจะปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่นะครับ ได้สักตัวไหมเนี่ยรอบเช้า อันนี้ก็ไม่ลั่นนะครับ หนาวจริงๆ เอ๊ ไม่ลั่นสักอันเลยครับ เขียนแล้วเนี่ย ลุงแก มาใส่เหมือนกันนะครับแกบอกว่าได้สองตัวเบิ่มเลยครับ ของเราได้สองตัว จิลิต <laughs> อันนี้ก็ไม่ลั่นนะครับ นี่ กับดักสี่ห้าอัน นิ่งเลยนะครับ โอ้หนาวมากครับ บรรยากาศ เย็นจับใจ มาดูข้างในว่าจะ มีตัวไหม เฮ้ผมว่า ผมใส่ไว้ตรงนี้ โอ้ โอ้มีตัวนะครับเนี่ย ตัวมีตัว <laughs> โอ้โห มีตัว ตัวเล็กติดหาง หนูอะไรเนี่ย แถวบ้านผมอีสานเรียกหนูซิงครับ หนูซิงตาปอน อืม จะกัดนะเว้ย เดี๋ยวปล่อย อ่ะไป อ๊บ เดี๋ยวค่อยกลับมากลางอีกรอบนะครับ มีตัว <laughs> ตัวเล็กๆ ตรงนี้ก็ไม่ลั่นโอ้โหแววไม่สวยงามซะแล้วนะครับ อยู่นี่ก็ ไม่ลั่นครับ ได้สักตัวไหมเนี่ย อันนี้ก็ลั่น โอ้แต่เป็นหนูเล็กอีกนะครับ โอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ สักครู่นะครับพี่น้องครับ อืมเป็นหนูเล็กแบบนี้มากินนะครับ โอ้ย อุตส่าห์ดีใจว่ามันลั่น โอ้ ตรงนี้ได้ตัวใหญ่แล้วพี่น้องครับ นั่นครับ นี่ แบบนี้ค่อยโอหน่อย นึกว่าจะไม่ได้ นี่ครับ โอ้ แบบนี้ก็แฮปปี้หน่อยนะครับ หนึ่งตัว ไซส์นี้กำลังอร่อยเลยนะครับ นี่ครับผมชอบนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปย่างกับเด็กๆเช้านี้นะครับ หนึ่งตัว เดี๋ยวค่อยมาปลดนะครับ เอ้า โอ้โอ้น้ำปักมือ มีอยู่นี้อีกหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวที่สองเช้านี้ครับ ตัวเล็กก็ไม่เป็นไรครับ ได้ครับได้ครับ โอเคนะครับ นี่ครับโอ้ รวมกับเมื่อคืนเล็กๆก็ได้ห้าตัวแล้วนะครับโอ้โอเคโอเคสวยงาม เดี๋ยวค่อยมาปลดนะครับ เดี๋ยวแกะเชือกก่อน ผมใช้ มันสำปะหลังนะครับ ตัดเอาของนานั่นแหละครับมานะครับ อ่ะเอาไว้ด้วยกันก่อน นี่ ได้สองตัว รอบเช้า เดี๋ยวไปดูอีกครับมีอีกครับ เผื่อได้อีกนะครับ อ๋อหนาวมาก ตรงนี้ไม่ลั่น ตรงนี้ก็ ไม่ลั่นครับ ไอ้สองตัวนั่นละมั้ง รอบเช้า ในป่าก็ไม่ลั่นนะครับ คงได้แค่สองตัวนั่นแหละครับรอบเช้านะครับ จำไม่ได้ด้วยว่าตัวเองใส่ไว้ตรงไหนบ้างนะครับ <laughs> น่าจะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูกองข้าวพลานต้นนะครับ มีหนูมากินไหม โอ้ เหมือนมีตัวมากินเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอามาวางไว้ตรงกองข้าวนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนี้มีฝั่งนู้นอีกนะครับ เดี๋ยวตัดไปดูฝั่งนู้นนะครับพี่น้องครับ แสงอาทิตย์เริ่มมาแล้วนะครับ ได้มาแล้ว สองตัว เช้านี้นะครับ ไซส์กำลังงามครับ สำหรับผมนะครับ <laughs> ไม่ต้องการหนูใหญ่ครับ เดี๋ยวไปดูอีกสัก กี่อันเนี่ยสองอันมาสักสองอันนะครับ โอ้ย หนูซิงอีกแล้วครับโอ้ยหนูตัวเล็กมันเยอะนะครับ มันเข้าครับ <coughs> ดูอันสุดท้ายครับ ลั่นไหม มันสุดท้ายไม่ลั่นนะครับ สองตัวน้อยๆของเราครับพี่น้องครับ กลางบรรยากาศหนาวหนาว เดี๋ยวไปย่างกับเด็กๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิป มาหาหนูนะครับพี่น้องครับโอ้ได้หนูเล็ก ถือว่าไม่แห้วครับ หนูบ้านผมมันหายากครับ เมื่อคืนก็โอ้โหมากันเป็นสิบเป็นซาวนะครับ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านนะครับ เอาหนูไปย่างกับเด็กๆก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับช่วงนี้มันหนาวนะครับไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ตอนเย็นก็คงจะมา หาที่ใส่หนูอีกเหมือนเดิมนะครับไปครับพี่น้องครับ ห่อใบตองย่างไฟครับเดี๋ยวดูว่าสุกแล้วจะเป็นยังไง เริ่มสุกแล้วนะครับ หนูย่างของเราครับหนูย่างใบตองนะครับ ก็ เทคนิคแบบนี้มันดีนะครับเพราะว่าเราเอาใบตองห่อมันจะไม่มีมันหยดไปโดนไฟให้เกิดควันนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ ค่อยๆแกะใบตองออกทีละชั้นทีละชั้นนะครับให้มันสุกแล้วก็แห้งเข้าไปข้างในนะครับ มันจะหอมใบตองแล้วก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะดูนะครับตัวนี้นะครับ ว้าว
ไหนหนู
หนูอยู่นี่ครับ
หนูยังไม่เห็น
นี่ครับโอ้โหหน้าตาเป็นไงมั่ง ขอดูข้างหลังหน่อย
ไม่เห็นหนู
ใจเย็นๆลูก นี่ครับอ๋อ ยังกับหมูย่างเมืองตรัง
ไหนหนู
โอ้น่ากินมากครับ
ไหนหนู
เดี๋ยวไปกินกับเด็กๆนะครับ เรียกหาหนูอยู่แล้วนะครับ มาแกะตัวเล็กของเรานะครับ อ้าวแม่แกะออกมา
ไหนเรายก
โอ้ พลิกออกมาสิครับ เอา หางหลุดซะแล้ว แม่ โอ้ อืม
จานอยู่ไหนอะ
มาแล้ว
นี่หนูย่างใบตองนะครับ เดี๋ยวแกะให้ครบทุกตัวก่อนนะครับ
อันนี้ก็มีสองตัว
ใช่ครับ โอ้ว้าว มาเลยครับ โอ้โห หอมมันหนูย่าง หนูย่างเมืองตรัง อ้าวเด็กๆ นี่โอ้ สวยสวยสวย น่ากินไหม นี่เดี๋ยวไปกินกับเด็กๆนะครับ หนูย่าง ใบตอง เดี๋ยวเหยาะน้ำปลาสักหน่อยนี่อร่อยเลยนะครับ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะครับ บายบายกล้องหน่อยเด็กๆ บายบาย